นางฟ้ามาอีกแล้ว HONDA CITY หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว V มีอะไรดี เดี๋ยวไปดูกัน กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเซลเปาโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีหรือว่าเปาจัดให้นะครับสวัสดีพ่อยกแม่ยกลูกค้าที่รักกัน วันนี้มี รถเข้าใหม่ <coughs> HONDA CITY นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ใหม่แบบใหม่เมื่อกี้ครับเข้ามาปุ๊บถ่ายคลิปปั๊บรีวิวให้ปั๊บ คันนี้ลูกค้าใช้งานที่อุบลนะครับ <coughs> สภาพก็จะ อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างครับ ลูกค้ามาจอดยังไง เราก็รีวิวอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปดู <coughs> สเปครอบคันกันนะครับ ตัวนี้ <coughs> ดีนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว V เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่า ลูกค้าเก่า ได้เสริมออปชันเป็นชุดแต่งนะครับ โมดูโลนะครับ <coughs> รอบคัน แล้วก็จะมีติด ครีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้เป็นที่ได้มา เสริมมา <coughs> จากที่ออกป้ายแดงไม่มีนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเก่าติดมา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่า <coughs> มีออปชันอะไรบ้าง กุญแจนะครับ keyless นะครับสองดอกครับ ให้มาครบๆนะครับ ทั้งสำรองทั้งตัวหลัก ข้อดีของ Honda นะครับ ตัวเริ่มต้นแต่ยังได้เป็น push start นะครับ เดี๋ยวเรามาดู พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับหนึ่งด้านสามารถรับสาย โทรเข้าโทรออกได้นะครับ เพิ่มเสียงได้เปลี่ยนช่องได้ ประมาณนี้ครับ เลขไมล์อ่ะ สดแค่ไหนไปดูกัน เลขไมล์สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลครับลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์เท่านี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นบรรยากาศในห้องโดยสารภายในนะครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ้วนนะครับ อันนี้ขึ้นมานั่งถือว่า อ่ากระทัดรัดสบาย <coughs> ในส่วนของเกียร์ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ก็จะมีเป็นโหมด Eco มาให้นะครับ สำหรับท่านสายประหยัด แอร์ก็จะเป็น ดิจิตอลแล้วครับ เป็นหมุนปรับง่ายๆครับ ส่วนจอข้อเสียที่ที่ไม่ได้คือไม่มีจอนะครับลูกค้า แต่สามารถฟังวิทยุได้ บลูทูธได้นะครับ แผ่น ซี ดี ไม่ได้นะครับ อ่า ยู เอส บี ได้ครับ <coughs> ข้อดี เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกัน สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ถือว่า Honda ทำออกมาดีครับ ค่อนข้างกว้างโปร่งนะครับ นั่งได้สบาย ถือว่าเป็นรถเล็กที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆดีกว่า ประหยัดน้ำมันครับ เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ทีเด็ดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่า ใหม่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องโดยรวม อืมผมบอกเลย เท่าที่ผมดูนะครับ ยังไม่มีตำหนิหรือ อะไรที่ที่ต้อง แจ้งว่ามันไม่ดีนะครับ มีมีแค่ดินแล้วกัน <laughs> ที่ไม่ดี ตัวนี้โอ้โห มาร์คเมิร์กทุกอย่าง แต้มทรงแต้มสีครบหมดครับ รถปียี่สิบเอ็ดไมล์สองหมื่นโล สภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับ รถเจ้าของเป็นคนอุบลแท้ๆ ใช้งานที่จังหวัดอุบลแท้ๆ นำมาขายให้กับเราก็ขอบคุณที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับ ครับผมแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าประวัติดีนะครับ ผมมีดอกเบี้ยต่ำที่สุด สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็อันนี้ผมจะให้งวดที่เป็นกลางๆแล้วกัน ถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ ผ่อนเพียง แปดพัน ต้นๆ หรืออาจจะถูกกว่านี้ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของแต่ละท่าน ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามผมเข้ามาก่อนได้ งวด แปดพัน ถือว่าไม่แพงครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับลูกค้ากับรถสภาพแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เบอร์ด้านล่างตรงนี้ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า ห้า สี่ เก้า สาม นะครับ แล้วก็ เพจตรงนี้นะครับ โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี ของ Facebook นะครับ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่ฝากไว้กำลังทำกันอยู่นะครับ YouTube นะครับ โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ดูเป็นกำลังใจให้เซลล์ก็ดีใจแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีรถคันไหนสวยๆ มีรถอะไรดีๆเข้ามาอีก มีโปรโมชั่นอะไรดีๆเข้ามาอีก เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ